เอาละฮะวันนี้เรากลับมาต่อกับจักรวาล Italian Brainrot Part 2ที่เป็นของคุณ sliro.a โดยคลิปนี้จะเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ผมเคยสรุปไปตอนที่ 1-7 วันนี้เราจะอยู่กับตอนที่ 8-9 นะครับซึ่งเอาจริงๆผมไม่คิดว่าจะมีคนขอให้ทำต่อขนาดนี้แต่ถ้าเพื่อนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับคำเตือนเนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ sliro.a มาเริ่มกันที่ EP ที่ 8 กันเลยนะครับพร้อมกับดนตรีที่เรียกได้ว่ามันมากๆครับ จนทำให้เราฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมสุดๆไปเลยฮะ และฉากก็จะตัดไปที่ทุงทุงทุงซาฮูที่กำลังเดินลอยไปลอยมาอยู่ในเมืองครับ ก่อนที่พี่แกจะแห่ใส่จอเราไปทีนึง ซึ่งภาพก็จะตัดไปที่ทริกแท็กบาราบูมที่กำลังต่อสู้อยู่กับลาเอซ็อกเซโคล่าโดยที่เจ้าตัวกำลังปล่อยลำแสงสีแดงออกมาจากตา แถมยังมีพี่มาเทโอที่ตัวของเขาเองกำลังยืนมองพร้อมยิ้มเหมือนกับกำลังมีแผนบางอย่างอยู่ครับ ตัดมาที่แก๊งของทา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 ซาฮูที่ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับทุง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 ซาฮูไปก่อนหน้านี้ครับ แต่ก็มีกาลามาลาลามาลาลามานที่กำลังพากันหลอมแท่งเหล็กอยู่ไม่ไกลจากเขาครับ ผมเดาว่าพี่แกน่าจะกำลังหาทางรักษาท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 าซาฮูอยู่ครับ คราวนี้ก็จะตัดไปที่นอกโลกฮะ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่า เรากำลังสงสัยว่าลาบาคาสตูโนสตูลินีตาเนี่ยวาร์ปหายไปที่ไหนสักที่ ซึ่งเขาก็จะมาโผล่อีกทีที่ดวงจันทร์ที่ศูนย์วิจัยของจิราฟาเชเลสเต้ครับพอตัวของลาวาคาสตูโนสตูลินีตาบุกมาถึงก็เลยวิ่งเข้าไปชนศูนย์วิจัยทันที น่าจะเพราะเจ้าตัวก็ต้องการที่จะต่อต้านสิ่งที่พี่จิราฟ้ากำลังทำอยู่ครับ มันก็เลยทำให้พี่จิราฟ้าต้องรีบเก็บยาที่ผมว่าน่าจะเป็นยาต้านเชื้อซอมบี้เนี่ยลงกล่องและรีบเดินทางออกไปจากที่นี่ทันทีเลยครับ แล้วก็ตัดไปยังอีกคู่ ที่เรียกได้ว่าความดราม่าได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ ในตอนที่อูดิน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 ดันที่เป็นผู้รอดชีวิตกำลังต่อต้านอูดิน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 ดันที่เป็นผู้ติดเชื้อ โดยที่ยกน้ำหนัก แต่มันกลับมีภาพ flashback ก่อนที่อีกฝ่ายจะติดเชื้อครับ มันก็เลยทำให้เขาร้องไห้ออกมาทันทีเพราะลึกๆในใจแล้วของเขาเอง ก็ไม่อยากจะทำร้ายใครครับ ยิ่งเป็นคนที่เขาผูกพันอีกด้วยนะ แล้วก็จะมาถึงคู่ที่เรียกได้ว่า ต่อสู้กันมาหลายตอนทำเอาใครหลายๆคนลุ้นครับว่าใครจะชนะกันแน่ นั่นก็คือทาราเลโลทาราล่ากับพี่บรีบรีบิคุสดิคุสที่ดูเหมือนตอนนี้พี่นกแกจะโต้กลับใส่พี่ฉลาม ได้สำเร็จเลยครับเรียกได้ว่าเท่มากๆ ในตอนที่พี่แกยืนย้อนแสง แล้วพุ่งเข้าใส่ทาราเลโลแบบ slow motion ก่อนจะตวัดดาบใส่แล้วมายืนเท่ๆ ซึ่งถ้าดูจากตรงดาบของพี่แกจะเห็นเป็นสีเขียวๆ ดูท่าทาราเลโลอาจจะจบเห่ไปแล้วก็ได้นะฮะ โอ้โห ผมเห็นแล้วอดใจชมพี่แกไม่ได้จริงๆ อะไรจะเท่ได้ขนาดนั้น เราไปต่อกับตอนที่ 9 กันครับ เป็นตอนล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เพลงมันไม่แพ้ตอนที่แล้วเลยครับ ผมระยอมคุณ sliro.a จริงๆ พี่แกทำเพลงออกมาได้สนุกมากๆจริงๆครับ และในตอนนี้ก็จะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ โดยในตอนเปิดก็จะเป็นการตัดสลับไปกับพวกผู้ติดเชื้อ ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเลยครับ ก็จะมีเบลอเบลอปตาพิมที่โผล่มาแค่ตา หนวดของบูเบอรินี่ออกโตพุซินีและมือของทริปปี้ทรอปปี้นั่นเองครับ หลังจากที่ intro จบก็จะเริ่มที่ตัวของบาเลริน่าคาปูชิน่า ที่กำลังยืนมองพี่บรีบรีบิคุสดิคุสกำลังออกเดินไป หลังจากที่สามารถเอาชนะทาราเลโลทาราล่าจากบนชั้น 2 ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็คาดเดาไม่ได้เลยครับว่าเธอกำลังมีแผนอะไรอยู่กันแน่ ก็จะตัดไปหาพี่จิราฟาเชเลสเต้ที่ตอนนี้เขากำลังอยู่ในยาน คาดว่าน่าจะกำลังลงมาที่โลก พร้อมกับผู้ช่วยของเขาอย่างคาคาสโตสตาริโตครับ ไปกันต่อกับฝั่งของลาเอซ็อกแซคโคล่าที่ดูเหมือนตอนนี้กำลังเจอศึกหนักจากทั้งทริคแทร็กบาลาบูมกับพี่มาเทโออยู่ ก็จะมีบลือบลือปาตาปิมที่ดูเหมือนจะมาร่วมวงด้วยครับ แล้วก็ตัดมาที่พี่ใหญ่อย่างโคโคฟันโตเอเลเฟนโตที่ดูเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างในป่า ก่อนที่เราจะได้เห็นน้องหนูตัวจิ๋วที่พี่โพตาโตที่กำลังแอบพี่โคโคฟันโต แต่ดูเหมือนในตอนนี้จะถูกจับได้ซะแล้วครับ ตัดภาพมาที่ใต้ดิน เราจะได้เจอกับเทาปาดิเฟโรที่กำลังขุดอยู่ เหมือนว่าเขาอาจจะตรงไปที่ไหนสักที่ครับ ผมคิดว่าน่าจะกำลังไปช่วยใครแน่นอน ต่อมาจะได้เห็นแก๊งพี่การามาลาลามาลาลามาน ที่ตอนนี้กำลังกัดโซ่อย่างเคร่งเครียด แถมยังมีไลโนโทสเทอริโนที่ช่วยดึงอยู่ด้วยครับ โดยที่ปลายของโซ่จะมีตัวของทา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 ซาฮูที่กำลังถูกจุ่มลงไปในน้ำร้อนๆที่อาจจะเป็นเหล็กที่พวกพี่กาลามาลาลามาลาลามานล้อมเอาไว้ก่อนหน้า ผมว่าน่าจะเป็นการรักษา และเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทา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 ซาฮูด้วยครับกลับมาอีกทีพี่แกต้องเท่มากแน่นอนครับ และในตอนสุดท้าย เราก็จะเห็นพี่บรีบรีบิคุสดิคุสที่เดินโซซัสโซเซ ไปยัง Brainrot Station ที่เป็นที่หลบภัยของผู้รอดชีวิต ก่อนที่เขาจะสลบไป ก็ทำเอาอาเจเอสเพรสโซนาซินโยราถึงกับช็อกเลยครับเมื่อเห็นสภาพของเขา และตอนจบก็เรียกได้ว่าตึงมากๆเลยครับเพราะดูเหมือนว่าอาเจแกจะเริ่มลุกขึ้นมาเพื่อโต้กลับฝั่งผู้ติดเชื้อซะแล้วแหละครับ ก็จะตัดจบไปก็มีภาพกล่องปริศนาที่มีตัว X ไว้อยู่หน้ากล่องโผล่มาแป๊บหนึ่งครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นกล่องของพี่จิราฟ้าไหมนะ แต่พอย้อนกลับไปดูในตอนที่ 8 ก็พบว่ามันคือคนละกล่องกันครับ ของพี่จิราฟ้าจะเป็นสีเทาและใหญ่กว่า แต่อันนี้จะเป็นกล่องเล็กสีดำครับ เอาเลยครับ ก็จบไปแล้วครับกับตอนที่ 8 และตอนที่ 9 เรียกได้ว่าดูเดือดมากจริงๆครับทำเอาผมนี่คาดเดาถึงตอนต่อไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้จบแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆ จะมีคนบอกว่าให้ผมลองสังเกตดูที่ชื่อครับ ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นผู้รอดชีวิตกับผู้ติดเชื้อ คือตัวละครที่เป็นผู้ติดเชื้อทุกตัว ในซีรีส์นี้จะเป็นชื่อเป็นสีเขียว ส่วนสีแดงจะเป็นตัวละครที่เป็นผู้รอดชีวิตนั่นเองฮะ ซึ่งจริงๆ ถือว่าเป็นจักรวาล Italian Brainrot ที่พยายามใส่เนื้อเรื่องเข้าไปได้ดีมากๆครับ ให้เหมือนกับตัวละครแต่ละตัวมีจุดประสงค์ของตัวเอง ส่วนกล่องปริศนาที่เราเห็นไปตอนจบ ผมคิดว่าตัว X น่าจะหมายถึงตอนที่ 10 หรือไม่ก็อาจจะเป็นเลข 10 หรือเปล่าครับ ไม่น่าจะหมายถึงแอป X แต่ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันมีจุด50 AE เขียนเอาไว้ใช่ไหมเลยครับ ซึ่งจุด50 AE ในปัจจุบันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ตรงๆเลยก็คือกระสุนจุด50 AE ที่มีไว้สำหรับพวกปืนในตำนานอย่าง Desert Eagle นั่นเองฮะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะสื่ออย่างนี้หรือเปล่า เพราะเวลาเป็นคลิป AI พวกตัวอักษรมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า